อื่นๆอีกนะครับเพราะผมเชื่อว่าความจริงมันคือความจริงอะนะวันนี้ลองย้อนไปที่สารตั้งต้นก่อน ผมใช้ฮอไปทำประโยชน์ส่วนตัวผมเหรอ ผมใช้ฮอ พาผมไปเที่ยวไหม ผมใช้ฮอพาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าไม่ใช่ เราเอาไปใช้ช่วยชาวบ้านช่วยคนที่เขาลำบากวันนี้ มีคนถามว่าสิ่งที่ผมทำ มันคุ้มค่ามันคุ้มประโยชน์หรือเปล่ามันรัฐได้ประโยชน์สูงสุดหรือเปล่าชาวบ้านได้ประโยชน์สูงสุดหรือเปล่า ผม ฝากทุกคนที่ดูอยู่ผม ผมถามว่าเราไม่ได้กินข้าวสามวัน สิ่งที่เราต้องการจากเฮลิคอปเตอร์ลำนี้คืออะไร ผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่มีใครอยากให้บินวนสามรอบตีลังกาสามรอบให้ดูหรอกครับ ทุกคนอยากได้อาหาร แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมบอกเลยว่า ผมก็จะทำจะผิดถูกผมไม่รู้ แต่ถ้าชาวบ้านมีกินผมจะถูกดำเนินการผมก็จะทำ ทำแน่นอน
การตอนนี้สิ่งที่แชร์มันอย่างหนึ่งก็คือโลกโซเชียลแชร์ภาพพี่ไปรับเงินจากผู้พันเซนเดอร์บ้าง ไปรับจากอ่าประธานาประธานาธิบดีรัสเซียบ้างตอนนี้พี่สรุปแล้วมันเป็นจริงหรือเป็น
ครับ
fake news พี่
คือหลายวันนี้น่ะคนตัดต่อภาพปลอมนะออกมาว่าผมเนี่ยไปเจอคนมาทั่วโลกเลยจริงๆส่วนตัวผมมันก็มันก็ขำอะนะว่าที่มุมมองนึงอ่ะ มันต้องแกล้งขนาดนี้เหรอ มันต้องแกล้งคนไหมต้องสร้างข่าวปลอมมาเพื่อใส่ร้ายผมหรือว่าแกล้งผมไหมมันไม่จริงๆมันไม่มีความจำเป็นถ้าไม่ได้เกลียดผมอะไรมากมายแล้ววันนี้ทำไปเพื่ออะไร นะทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่ข่าวมันปลอมแน่นอนแหละอยู่ดีผมจะไปเจอผู้พันเซนเดอร์โดเรมอนยังมีดราก้อนบอลยังมีอ่ะผมเฮ้ย ทำไปเพื่ออะไร นะครับก็ไม่รู้จะจะเอ่อทำไปเพื่ออะไรนะอาจจะไม่ชอบผม แต่อย่างนี้ ผมไม่อยากให้ เล่นกับความรู้สึกของคน วันนี้ท่านกำลังเอาความรู้สึกของคนมาแล้วก็ไปว่าเขาว่าคนที่อาจจะเชื่ออะไรเหล่านี้เป็นคนโง่คนที่ไม่ดีคนที่ไม่ถูกใจท่านแต่ผมบอกเลยสำหรับมุมผมนะ ถึงจะให้บอกว่าเป็นโค้ชของผู้พันเซนเดอร์แล้วคนไปชื่นชมผม ผมก็ขอบคุณ เพราะเขารู้สึกยินดีกับผม แค่นั้นเลยเขารู้สึกยินดีกับผม
ครับพี่กันครับอย่างวันที่ ยี่สิบหก ที่จะมีการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาพี่กันคาดหวังอยากจะเห็นอะไรในเวทีเจรจาครับผม
สันติภาพเป็นสิ่งที่ดีนะผมพูดเลยนะครับ
ครับ
ผมอยากให้ง่ายๆกัมพูชาแค่ทำอะไร ที่ไม่เหมือนเดิมที่ผ่านมาคือ รับปาก แล้วทำเหมือนที่รับปาก เพราะทุกครั้งไม่ว่าจะเวทีการเจรจาไหนๆ กัมพูชา รับปากแต่ไม่เคยทำจริงๆอันนี้คือประเด็นที่ที่ที่เรารู้กันดีรับปากไม่ทำนู่นทำนี่ก็ทำจริงๆนะครับ รับปากแต่ไม่ทำจริงๆต้องใช้คำนี้
ครับพี่กัน fake news อีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับครับ
ลงสสพี่ยังไงครับแข่งบางบอนแข่งกับคุณไอซ์รัชนก
ไม่ลง ไม่ลง คือผมอะไม่ ผมไม่เข้าใจนะปล่อยแบบนี้เพื่ออะไรนะ คือผมอะไม่เล่นการเมือง ผมยืนยันตรงนี้ ให้รอบนี้รอบหน้าท่านก็จะไม่เห็นผมเล่นการเมือง เพราะผมรู้สึกว่าวันนี้การที่ผมลงมาช่วยชาวบ้านอะ ผมทำอะไรได้มากมายแล้ว แล้วผมก็ไม่อยาก เอาตรงๆผมไม่อยากไปอยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วก็ถูกจำกัดว่าหน้าที่ของคุณมันมีแค่ตรงนี้ เราเป็นมูลนิธิที่ไม่ว่าจะช่วยเรื่องภัยพิบัติ ช่วยเรื่องงานฉุกเฉิน เรื่องช่วยเรื่องเด็ก มันมีหน้างานหลายอย่างที่เราทำอยู่ เพราะฉะนั้นผมมีความสุขแล้ว เราลงพื้นที่มีชาวบ้านมาให้กำลังใจได้ช่วยชีวิตคนได้จริงๆ
ให้กำลังใจตัวเองเยอะ
ผมว่าถ้าเราเป็น
ๆ นะ
เป็นแบบนี้ไม่มีใครจะมาว่าเราทำในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ได้นะ
ดีไหม?
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเหมือนเป็นพลังหนึ่งที่ให้คนธรรมดาทุกคนลุกขึ้นมาช่วยคนอื่น ผมมั่นใจมีหลายท่าน ไอ้อย่างวันเนี้ยคนที่มาทำถนนที่ชายแดนน่ะเยอะมาก ไม่ได้เป็นนักการเมือง นักการเมืองช่วยก็มีนะ แต่มีหลายคนที่เป็น อ่า ชาวบ้าน เป็นพระ เป็นกลุ่มอาสาต่างๆ ทุกคนออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราเป็นพลังแบบนี้ดีกว่า วันเนี้ยขอเสริมเรื่องระบบ
ได้ครับ
นิดนึง บอกว่าถ้าระบบดีจะไม่มีกันจอมพลัง ผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่เมื่อไหร่ระบบจะดีอย่างที่เราคาดหวัง เมื่อไหร่ สองปีได้ไหมล่ะ สี่ปีได้ไหม มันเป็นอย่างเงี้ย ประเทศไทยเราอาจจะมีเรื่องปัญหาแบบนี้มานานแล้ว แต่ในระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้า เอ่อ เป็นหน้าที่ของผู้บริหารบ้านเมืองไปแก้ไขให้ระบบมันง่ายขึ้น เราประชาชนคนไทยทุกคนก็มาช่วยกันก่อนไหม ก่อนที่มันจะดี แต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าก็รอ มันเป็นหน้าที่ของไอ้นั่นที่มันต้องทำให้ดี เป็นหน้าที่ของไอ้นี่ที่ต้องทำให้ดี สุดท้ายแล้วคนที่ลำบากล่ะ ต้องรอถึงวันที่ดีก่อนไหมถึงจะได้ความช่วยเหลือ
โอเคงั้นแสดงว่าต่อจากนี้ไปถึงอนาคตจะไม่มีชื่อกันจอมพลังลงเล่นการเมืองแน่นอน
ไม่มี ผม confirm นะ ด่าผมได้เลยถ้าผมไปเล่นน่ะ
ครับ
ผมอยู่กับชาวบ้านยังมีความสุขแล้ว confirm ครับ
โอเคครับพี่กันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ